สวัสดีค่ะ พีเค ปิยะวัฒน์เปิดใจ รีเทิร์นโยเกิร์ต จะจีบอดีตภรรยาอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ พีเค ปิยะวัฒน์ได้เปิดเผยว่าจะไม่ยุ่งกับโจลี่เหงียนนางแบบสาวชาวเวียดนามคนนี้อีกแล้ว 100% ไม่มีทางกลับไปแน่นอน แต่งานนี้หลายคนยินดีกับภรรยาโยเกิร์ตที่ออกมาจากจุดนั้นได้ ต่อมาพีเคนั้นก็ได้เผยถึงอดีตภรรยาโยเกิร์ต ถ้าจะกลับมาเดี๋ยวคุยกันใหม่ โดยพีเคเปิดใจกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวี ถึงโอกาสจะกลับมารีเทิร์นกับโยเกิร์ตไหม พีเคเผยว่าเรายังคุยกันตลอด ยังดูแลหมาด้วยกัน ตนถามเสมอว่าจีบใหม่ได้ไหม โยเกิร์ตก็ตอบว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ถามว่าตนมีหวังไหม มันก็หวังจะได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน โยคือคนที่ตนอยากเห็นหน้าในทุกเช้า ตนหวังดีและรักเขาเหมือนเดิม ที่ผ่านมาตนรู้ว่าตนพลาด ตนขอโทษและยอมรับความผิดตลอดเวลา ตนยอมรับทุกอย่าง 1. หวังจะจีบอีกครั้ง 2. หวังจะกลับมาเป็นครอบครัว 3. หวังจะตื่นมาเห็นหน้าในทุกเช้า ขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ